คลิปนี้จะพาไปดูการตั้งข้อสังเกตจากทางก้าวไกลหน่อยนะคะกับกรณีเรื่องของที่ดินสปก.ทับซ้อน กับทางคุณอภิชาติสิริสุนทรสสบัญชีรายชื่อและเลขาธิการพรรคก้าวไกลนะคะ ออกมาพูดถึงกรณีการพบหลักหมุดที่ดินสปก.ทับซ้อนกับแนวเขตอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ที่อำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาซึ่งนำมาสู่การติดตามตรวจสอบที่เกี่ยวข้องกับ2หน่วยงานหลักนะคะก็จะมีสปก.ก็คือสำนักงานการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมแล้วก็กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชซึ่งเป็นประเด็นที่กำลังให้ความสนใจกันอยู่ในขณะนี้ทีนี้ทางก้าวไกลนะคะเขาก็มีการตั้งข้อสังเกตต่อเหตุการณ์นี้ใน4ประเด็นสำคัญด้วยกันนะคะทุกคนประการแรกเนี่ยก็คือปัญหาข้อพิพาทแนวเขตที่ดินกรณีนี้เนี่ยเป็นเพียงส่วนหนึ่งของปัญหาใหญ่ในประเทศไทยนะคะเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยแนวเขตที่ดินที่ทับซ้อนกันระหว่างหน่วยงานรัฐกับหน่วยงานของรัฐกับประชาชนคือมันจะมีความทับซ้อนระหว่างหน่วยงานของรัฐกับหน่วยงานของรัฐแล้วก็หน่วยงานของรัฐกับประชาชนอันนี้เขาบอกว่ามันเกิดขึ้นตลอดเวลาซึ่ง ล้วนแต่เกิดจากการที่แต่ละหน่วยงานเนี่ยค่ะใช้ข้อมูลคนละชุดรวมถึงมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงมาตลอดทั้งแนวเขตสปก.แนวเขตป่าอุทยานแห่งชาติเขตป่าสงวนแห่งชาติหรือว่าที่ดินอื่นๆของรัฐที่ต่างมีการประกาศทับซ้อนกันจำนวนไม่น้อยรวมถึงกรณีทับซ้อนกับที่ดินเดิมของประชาชนที่ได้ใช้ประโยชน์มาก่อนเพราะฉะนั้นค่ะเขาบอกว่ารัฐบาลเนี่ยต้องเร่งรัดโครงการปรับปรุงแนวเขตที่ดินเพื่อยุติปัญหาแล้วก็ป้องกันปัญหาในอนาคต ด้วยกระบวนการมีส่วนร่วมของประชาชนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแล้วก็ภาคส่วนต่างๆที่เกี่ยวข้องเพื่อถ่วงดุลแล้วก็ตรวจสอบข้อมูลร่วมกันจากหลายฝ่ายนะคะให้เป็นที่ยุติร่วมกันแล้วก็สร้างมาตรการเชิงระบบเพื่อป้องกันการประกาศแนวเขตที่ดินรัฐ ทับซ้อนที่ดินของประชาชนที่มันซ้อนทับกันเอง อันนี้คือประเด็นแรกนะทีนี้ประเด็นที่2ค่ะกรณีข้อพิพาทนี้เขาพบข้อพิรุธหลายประการค่ะทุกคนเช่น การพิจารณาคุณสมบัติผู้ได้รับสิทธิสปก.ความถูกต้องของขั้นตอนการสำรวจรังวัดแปลงที่ดินสภาพพื้นที่ไม่เหมาะสมขัดแย้งกับการเป็นพื้นที่เกษตรปกติซึ่งอันที่จริงเนี่ยการได้มาซึ่งสิทธิ์ในสปก.เนี่ยนะคะต้องผ่านขั้นตอนการตรวจสอบพิจารณาเนี่ยหลายขั้นนะ ไม่ว่าจะเป็นชั้นเอกสารที่ต้องตรวจสอบคุณสมบัติ ขั้นสำรวจรังวัดแปลงที่ดินการสอบสวนสิทธิ์ตรวจสอบบัญชีคัดเลือกเกษตรกรตรวจสอบระยะเวลาการถือครองที่ดินหรือการแจ้งผลแล้วก็คัดค้านตัวอย่างนะคะกรณีนี้เขาบอกว่ามันมีจำนวนหลายแปลงเลยเพราะว่าผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่ไม่รู้จักจ้ะ ไม่รู้เลยว่าไอ้คนคนนี้ ที่มันมามีชื่อเนี่ย รับจัดสรรจากใครก่อน คือไม่ได้พบว่าเป็นชาวบ้านที่ทำกินอยู่ในพื้นที่ ก็เลยทำให้เกิดข้อสงสัยค่ะว่าเอ๊ะ คนที่ได้รับจัดสรรให้เป็นเกษตรกรเนี่ย ตกลงเป็นเกษตรกรจริงไหมก่อนนะ มันก็เลยส่อว่า มีความเป็นไปได้ อาจมีการทุจริตในการออกสปก.ที่เกิดขึ้นระหว่างการดำเนินนโยบายของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์คนปัจจุบันนะคะ และส่วนหนึ่งเนี่ย ก็เป็นการดำเนินการตามนโยบายของรัฐบาล ซึ่งหากพบการกระทำความผิดจริงเนี่ยอาจจะมีเจ้าหน้าที่รัฐระดับปฏิบัติการถูกดำเนินคดีนะคะทุกคน แต่ประชาชนทั่วไปเนี่ยไม่มีทางรู้หรอกค่ะ ว่าเอ้ยมีฝ่ายนโยบายที่เกี่ยวข้องหรือว่าได้สั่งการหรือเปล่ายังไงนะซึ่งก็มีความเป็นไปได้นะคะที่ภายใต้กระแสนโยบายของรัฐบาลแล้วก็กระทรวงเกษตรที่ได้เปลี่ยนแปลงหลักเกณฑ์บางประการของที่ดินสปก.โดยใช้คำว่าโฉนดสปก.ขณะนี้มีช่องว่างให้คนบางกลุ่มหรือว่านายทุนที่ไม่ใช่กลุ่มเกษตรกรตัวจริงเนี่ยนะคะแสวงหาประโยชน์โดยมิชอบหาช่องทางเพื่อเข้ามาจับจองถือครองพื้นที่มากยิ่งขึ้นซึ่งถ้าหากเป็นแบบนั้นเนี่ยมันแสดงให้เห็นค่ะว่ารัฐบาลไม่ได้มีการเตรียมมาตรการป้องกันที่ดินรัฐหลุดมือจากประชาชนในกลุ่มเกษตรกรจนกลายเป็นคำถามต่อมาว่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรที่รับผิดชอบนโยบายนี้โดยตรงเนี่ยรวมถึงนายกจะแสดงความรับผิดชอบต่อกรณีปัญหาที่เกิดขึ้นนี้ยังไงและจะมีแนวทางป้องกันอย่างเป็นรูปธรรมยังไงประเด็นที่3ค่ะ จากที่มีการอ้างข้อมูลบอกว่านอกจากพื้นที่เขาใหญ่แล้วเนี่ยเขาก็ยังพบการออกสปก.ทับซ้อนนะคะในเขตพื้นที่อุทยานแห่งชาติทั่วประเทศเลยค่ะทุกคนโดยจากการสำรวจอุทยานแห่งชาติ142แห่งเนี่ยนะคะพบพื้นที่ทับซ้อนเนี่ยประมาณ 205,000 ไร่จ้า เอาเฉพาะแค่พื้นที่อุทยานแห่งชาติทับลานเนี่ยนะคะก็สูงถึง 7-8 หมื่นไร่แล้วค่ะทุกคนซึ่ง ตัวเลขเป็นไงสูงมากเวอร์ไม่สิสูงมากไม่สูงมากเวอร์สูงมากจ้ะ แล้วก็มีการแถลงจากสำนักงานสปก.นะคะว่าเราจะไม่จัดพื้นที่แนวกันชนให้เกษตรกรทำกินโดยเด็ดขาดนะ แต่ประเด็นนี้ก็ต้องระมัดระวังเป็นอย่างยิ่งเนื่องจากพื้นที่แนวกันชนที่ถูกกล่าวอ้างว่าจะดำเนินการเพิกถอนทั้งหมดกว่า 200,000 ไร่เนี่ยนะคะเขาบอกมันไม่ใช่ต้นตอของปัญหาทั้งหมดนะ อีปัญหาเนี่ยมันเกิดจากกระบวนการขั้นตอนของหน่วยงานรัฐซึ่งต้องแยกแยะเป็นกรณีไม่ควรจะนำเอาปัญหาพิพาทกรณีนี้กรณีเดียวแล้วก็เอาไปเหมารวมกับพื้นที่อื่นๆทั้งประเทศเนื่องจากว่ามันจะส่งผลกระทบต่อพื้นที่สปก.อื่นๆที่เขาดำเนินการถูกต้องนะคะแล้วก็มีประชาชนที่เขาทำประโยชน์ตามสิทธิ์อยู่จึงไม่ควรจะนำปัญหาไอ้เรื่องแนวเขตของรัฐที่มันทับซ้อนกันแล้วก็ยังไม่มีความชัดเจนอันเนี้ย ไปเป็นเงื่อนไขที่ส่งผลกระทบกับประชาชนที่เขามีสิทธิ์ถูกต้อง <coughs> ให้พอได้รับความเดือดร้อนไปด้วย ทีนี้ <coughs> ประเด็นสุดท้าย ประเด็นที่ 4 ค่ะทุกคน นโยบายด้านการปฏิรูปที่ดินเนี่ยมีความจำเป็นที่ต้องเป็นไปเพื่อการใช้ประโยชน์ด้านเกษตรกรรมนะคะโดยเฉพาะกลุ่มเกษตรกรรายย่อยเพราะฉะนั้นค่ะการพิจารณาเพื่อจะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงนโยบายสปก.เนี่ยควรเป็นไปด้วยกระบวนการที่มีส่วนร่วมอย่างเข้มข้นตั้งแต่ระดับชุมชนแล้วก็ทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องบนฐานของข้อมูลข้อเท็จจริงแล้วก็การวิเคราะห์เชิงสหวิชาการอย่างรอบด้านเนื่องจากเกี่ยวข้องโดยตรงกับปัญหาความเหลื่อมล้ำเชิงโครงสร้างของประเทศนะคะที่มันสัมพันธ์โดยตรงกับปัญหาการจัดการที่ดินเพราะฉะนั้นค่ะบทบาทของหน่วยงานด้านปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมเนี่ยจึงไม่ควรทำเพียงแค่การจัดสรรที่ดินค่ะแต่ควรมีนโยบายสนับสนุนให้เกษตรกรเนี่ยสามารถพัฒนาอาชีพเงินทุนสาธารณูปโภคการตลาดเพื่อที่จะสามารถรักษาที่ดินพร้อมกับการพัฒนาคุณภาพชีวิตอย่างยั่งยืนได้สุดท้ายคุณอภิชาตินะคะ ย้อนอีกทีคุณอภิชาติสิริสุนทรสสบัญชีรายชื่อและเลขาธิการพรรคก้าวไกล ก็ บอกว่า หากรัฐบาล ต้องการแก้ปัญหาจริงควรเร่งตรวจสอบข้อมูลสิทธิ์ของผู้ที่ได้รับสปก.ทั่วประเทศนะคะเพื่อให้ทราบถึงข้อมูลผู้ถือครองจริงในปัจจุบันว่าเป็นกลุ่มเกษตรกรตามคุณสมบัติหรือเปล่าซึ่งหากเป็นผู้ที่ผิดคุณสมบัติตามระเบียบเนี่ยกฎหมายต้องเร่งดำเนินการเพิกถอนสิทธิ์แล้วก็จัดสรรที่ดินให้กับกลุ่มเกษตรกรที่มีคุณสมบัติถูกต้องค่ะ